จากกล้องวงจรปิดนะที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่ามีหมาพันธุ์พิษบูพุ่งกระโจนใส่กัดหญิงสาวเพื่อนบ้านที่เดินผ่านขย่ำแขนจนล้ม เจ้าของหมาเนี่ยเป็นคุณยายแล้วก็มีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือไปดึงตัวหมาออกมามันไม่ยอมปล่อยฮะมันฝัง้เขี้ยวเข้าไปเนี่ยมันก็สะบัดด้วยนะสะบัดอย่างบ้าคลั่ง
โอ นี่ฮะดูนะดึงยังไงก็ไม่ปล่อยนะครับ
2 นาทีกว่าเนี่ยคาอยู่แบบนี้นะครับกว่าจะดึงหมาพิษบูออกมาได้
อืม
คนที่โดนกัดนี่เขาบอกว่าเป็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลไม่หยุดเรียกว่าแขนเกือบขาดว่าแบบนี้
นั่นนะฮะดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ออกหรอกฮะนั่นนะฮะ
ครับ คือเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดเมื่อวานนี้นะ12 มีนาคมช่วงสายเนี่ยนะครับ
โอ้โห ครับ ฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนหนุ่มของผู้หญิงคนนี้ก็เคยโดนหมาตัวนี้กัด
อืม
เย็บไป18แผล
โอ้
แล้วตอนเนี้ยตัวเธอเองมาโดนซะเอง
โดนทั้งคู่เลยทีนี้
ทั้งคู่แบบนะล่าสุดเนี่ยไปตรวจสอบนะครับที่บ้านหลังดังกล่าวเนี่ยหมาตัวนี้เขาบอกชื่อบุญรอดเป็นหมาพิษบูตัวผู้อายุประมาณ10
ครับ อืม
ปี หลังเกิดเหตุเขาจับใส่กรงแล้วก็มีคนมารับไปเลี้ยงแล้วเมื่อคืนนี้
ครับ
เขาพาไปแล้ว
อืม
นะวันนี้ไปไม่เจอหมาแต่เจอเนี่ย
นี่นะ
นี่ตอนที่เมื่อคืนเนี่ยที่เอาใส่กรง
อันนี้คือตอนย้ายใส่กรงย้ายไปแล้ว
ครับ
แล้วเขาเลี้ยงยังไงเลี้ยงไม่อยู่ในกรงนะครับตอนที่เลี้ยงเนี่ยที่ออกมากัดคนได้เนี่ย
คืออย่างนี้ตอนที่ผู้หญิงโดนกัดเนี่ยเขาล่ามไว้อยู่
อืม ครับ
ทางวันนี้นักข่าวถามทางผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ยคือช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะ ได้ยินเสียงร้องดังมาจากบ้านของยายลำดวนก็วิ่งไปดูพบว่านางสาวปัญญาถูกหมาบุญรอดกัดนะฮะ
อืม ครับ อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าบุญรอดเคยกัดแฟนหนุ่มของคุณปัญญาได้รับบาดเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ต่อมาก็ได้มีการประกาศหาคนเลี้ยงใหม่เป็นคนในตำบลเดียวกันเขาสนใจรับเลี้ยง เขาจะมารับหมาอยู่แล้วล่ะเมื่อวานเนี่ยแล้วก็บอกให้ยายลำดวนเนี่ยเอาหมาใส่กรงไว้รอเจ้าของใหม่มารับ
อ่า อืม อ๋อกำลังจะมารับอยู่แล้วเหรอฮะ
ใช่แต่ว่ายายลำดวนเนี่ยสงสารหมาก็เลยให้หมาเนี่ยออกมาจากกรงแต่ล่ามโซ่ไว้กับเสา
อืม อ่า
แล้วมันก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้น
เพราะว่าอะไรฮะเพราะมันหลุดจากโซ่หรือว่าไม่ได้หลุดหรอก
คือมันเป็นจังหวะเมื่อวานนี้เนี่ย ทางคนเจ็บเนี่ยนางสาวปัญญาเนี่ยนะฮะ
อืม
พร้อมกับแฟนหนุ่มได้มานั่งคุยกับยายลำดวนอยู่ในบ้าน
อ๋อ ฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยยายลำดวนล่ามโซ่หมาเอาไว้กับเสา
อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยนางสาวปัญญาคนเจ็บลุกจะไปเข้าห้องน้ำและเดินผ่านเจ้าบุญรอด
อ๋ออยู่ในรัศมีโซ่
อยู่ในรัศมี2 เมตร
ฮะ
จู่ๆบุญรอดมันก็กระโจนเข้างับเลยนะ
โอ้โหเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าทำไมมันหวงเจ้าของหรืออย่างไรเนี่ยนะครับ เจ้าบุญรอดเนี่ยเป็นหมาของลูกชายยายลำดวนที่เอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านเมื่อหลายปีก่อนแต่ว่าตอนหลังลูกชายเนี่ยเสียชีวิต
อืม อืม
ยายลำดวนก็เลยต้องเลี้ยงหมาตัวนี้ต่อ
เออ
คือยายเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงแต่แรกเป็นหมาลูกชายแต่ลูกชายเนี่ยตายไปแล้ว
ครับ เออ
เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว
หมูและยายก็อายุมากแล้วนะฮะดูสภาพนี่นะ
ยายเองก็เลี้ยงไม่ไหวก็ประกาศหาเจ้าของใหม่
ไม่ใช่เลี้ยงไม่ไหวเนี่ยวันใดวันหนึ่งมันติดสัตว์มันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะล่อยายเองนะไอ้พิทบูลเนี่ยนะ
ครับ ครับ นี่จริงๆเนี่ยเจ้าของใหม่เนี่ยเขาจะมารับเมื่อวานตอนเย็นแต่
เออ
มากัดน้องปัญญาเนี่ยเมื่อตอน 11 โมง
ครับ
เดี๋ยวลองฟังยายลำดวนหน่อย
แล้วอัน
บอกเขามันแล้วไอ้ฝนพี่ไปใกล้หมา มึงมาอยู่ตรงพี่เนี่ยบอกเขามันแล้วนะ
ตอนนั้นหมามัดไว้
บอก แม่มัดไว้ปุ่นลูก แม่มัดไว้ปุ่นป่ามันได้ปล่อยมันนี่อย่างสักอย่างอ่ะ
อ๋อแต่เดินผ่าน
เราเดินผ่าน
ฮะ
เดินผ่านกะ
ก็ไม่เดินผ่านไปเนี่ยค่ะ
นี่ยายลำดวนนะส่วนอีกคนหนึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณปัญญาที่โดนกัดแขนเนี่ยแฟนหนุ่มชื่อนายสมศักดิ์บุญเป็งบอกว่าเนี่ยนะครับเมื่อประมาณ3
อืม
เดือนก่อนนะเขาเนี่ย ก็โดนกัดมาแล้วครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่ฮะนี่รอยยังอยู่เลยนะ
อันนี้เขาโชว์แผลให้ดูเขาบอกว่าที่ผ่านมาไอ้เจ้าหมาบุญรอดมันก็ไม่ค่อยดุนะเขาก็เคยไปเล่นอยู่หลายครั้งละ
ครับ อืม อืม
3 เดือนก่อนนั่งกินข้าวอยู่บนแคร่ไม้ใกล้กับจุดที่บุญรอดถูกล่ามโซ่จู่ๆบุญรอดก็กระโจนมากัดที่ต้นแขนขวาเป็นแผลเย็บไป18 เข็ม
ครับ
แผลผมยังไม่ทันหายดีเมื่อวานนี้มากัดแขนแฟนผมอีกตอนนี้อาการแฟนสาวสาหัสเพราะถูกกัดจนแขนเกือบขาด
อืม โอ้โห
ตอนนี้โรงพยาบาลสันทรายส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนครพิงค์เพื่อผ่าตัดต่อเส้นเอ็นที่ขาดไปเกือบทั้งหมด
ฮะ
ส่วนสาเหตุเชื่อว่าบุญรอดมันน่าจะเครียดเพราะที่ผ่านมาเจ้าของเลี้ยงแบบขังกรงและล่ามโซ่ไว้ตลอดเวลาคือไม่ได้เอาหมาไปเดินเล่นไปปล่อยให้มันวิ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม โอ้โหแล้วสภาพคุณยายจะเอาหมาไปเดินเล่นไหวเหรอมันจง
ไม่ไหว
เอาหมาไปเดินเล่นหมามันก็กระชาก หลุดมือไปอีกไปกัดคนอื่นอีกนะไม่ได้ฮะ
ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและแฟนสาวถือเป็นความโชคร้ายแต่ก็อยากให้เจ้าของหมารับผิดชอบเยียวยาค่ารักษาพยาบาล
ใครอะฮะเจ้าของหมาตายไปแล้วเนี่ยฮะ
ก็ลูกชายของยายลำดวนตายไปแล้วก็ต้องเป็นยายลำดวน
แล้วยายลำดวนคุณดูสภาพบ้านแกเลยครับแก
ยายลำดวนเองก็บอกว่าไม่ตัวเองก็ไม่มีรายได้อะไรเยอะ
โอ้โห รู้นะโอ้นี่นะฮะ
ครับ
แต่อย่างที่บอกแหละครับการเลี้ยงหมาที่พันธุ์ดุๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องมีความรู้มันต้องมีที่อยู่ที่ชัดเจนของมันนะว่าอยู่ยังไงเลี้ยงยังไงและโดยเฉพาะเนี่ยถ้าเอาใจใส่เนี่ยเราจะรู้ว่าคนแก่เนี่ยเลี้ยงไม่ได้
ครับ
นะครับพวก
ครับ
นะฮะพวกอบตอบตอะไรผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องดูแลอย่างนี้
เดี๋ยวลองฟังแฟนหนุ่มของคนเจ็บ
นะครับ ครับ
ที่ตัวเองก็เคยโดนกัดแขนนะ
ฮะ
แล้วพี่เอาอาหารไปให้
อาหารมันขึ้นมากินอาหารผมกินข้าวอยู่ แล้วขึ้นมากินอาหารมันขึ้นมาก่อนแล้วผมก็เทียบเมื่อกี้มันขึ้นมากัดเลย
อ๋อ กัดเลยกี่เข็มครับเนี่ย
18 เข็ม
18 เข็มแล้วตอนนี้เป็นแฟนโดน
แฟนโดน
อาการล่าสุดแฟนเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้เนี่ยหายแล้ว คือว่ามันกลับปุ๊บ คนหนึ่งสวนไปดึงขาแล้ว เนื้อหลุดติดปากหมาไปเลย
สาเหตุหลักๆนี่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะอะไรพี่
เครียดมากกว่า
อืมเครียด
ล่าสุดเนี่ยหมาบุญรอดก็ได้ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าของใหม่เขายืนยันว่าเขาเนี่ยมีความพร้อมในการเลี้ยงดูบุญรอดมากกว่า
ครับ ฮะ
นะฮะ
หมาพวกนี้เนี่ยมันเลี้ยงได้ต้องขออนุญาตถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องดูที่เลี้ยงที่อยู่ของมันด้วยนะฮะ มันต้องเขาเรียกอะไรต้องให้มันไม่เครียดด้วยใช่ไหม
ครับ ต้องมีพื้นที่ให้มัน
ต้องมีพื้นที่ด้วย
มีบริเวณ
แล้วไปอยู่บ้านใกล้ใครบ้านนั้นก็ผวาไปด้วยนะฮะว่าไม่รู้วันดีคืนดีเนี่ยมันจะพลาดหลุดไหมแต่นี่ก็ยังดีกว่าเลี้ยงสิงโตอ่ะบางบ้านเลี้ยงสิงโตอ่ะคุณคิดดูดิ
ครับ
นะฮะ หลุดออกมานอกบ้านก็มีที่ไม่เคยเป็นข่าวนะครับนี่นะฮะ